สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกรุงเทพมหานครนี่เองนะ เดี๋ยวเราขับรถกันไปประมาณ 40 นาทีนะครับ ก็ผมเคยไปมาแล้วครั้งหนึ่งนะ ซึ่งก็ไปครั้งแรกก็ประทับใจนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปแก้ตัวใหม่คือตั้งใจว่าจะไปขี่จักรยานรอบเกาะนะ ไปดูกันนะครับว่ากิจกรรมที่เกาะเกร็ดของเรานั้นจะมีอะไรบ้างนะครับ นมกิฟ โอเคครับ เจอหมวกแล้วไปเราไปเกาะเกร็ดกัน ตอนนี้เราถึง ท่าเรือ ข้ามฟากไปเกาะเกร็ดแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องขึ้นเรือกัน ตอนนี้เราอยู่ที่จอดรถเอกชนนะค่าจอดรถ 40 บาทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมา ขึ้นเรือกันที่วัด 10 วัดสนามเหนือนะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ท่าเรือด้านในเป็นยังไงเรา อยู่ที่ท่าเรือแล้วนะ นี่บรรยากาศนะครับ มีของขาย เริ่มจากหมวกก่อน ตอนนี้เรากำลังจะมาขึ้นเรือกันแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวไปก่อน ระวังลื่นนะ ไม่ นั่งเรือไป นั่งเรือไป ตอนนี้เราข้าม ฝั่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราอยู่บนเกาะแล้ว นี่
ยิกาวาส
ค่า
ยินดีต้อนรับ
เข้าค่าข้ามฟากคนละ3 บาทนะฮะ
นะคะมาถึงวัดปรมายิกาวาสขอให้ท่านเข้าไปกราบไหว้พระประธานในโบสถ์ซึ่งเป็น
signature ของเกาะเกร็ดนะฮะ ก็คือดอกไม้ทอดนะครับ
ด้านในนะคะท่านสามารถ
ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันว่ามีอะไรบ้างนะ
พระประจำจังหวัด
ตอนนี้เรา ทำบุญกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ
ก็สวัสดีทุกท่านนะคะที่ไปยังเกาะเกร็ดวัดปรมายิกาวาส
เดินเที่ยวกันต่อนะ ไป นี่นะครับ ดอกไม้ทอดนะ เดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะครับ ตอนที่ตากล้องกลับมาแล้วนะ <laughs> ตอนนี้ นี่นะครับ ดอกไม้ทอด เดี๋ยวเราจะลองชิมกันดูนะ เมื่อกี้ลองกินมาชิ้นหนึ่ง นี้ใบอะไรไม่รู้นะครับ เขียวๆ กรอบ มันจะมีกลิ่นเขียวๆของใบไม้นิดนึงนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเหมือน กระเจียว หรือดอกอะไรสักอย่างลองดู <laughs> มันแทบจะไม่ได้กลิ่นดอกไม้เลยนะ มันก็กรอบๆหวานๆของรสชาติน้ำจิ้มนะ ลองดอกนี้บ้าง อะไรไม่รู้นะเส้นเส้น เส้นเส้น <coughs> มันกรอบอร่อยดีนะ signature ของเกาะเกร็ดครับ ให้มาต้องเรามากินข้าวกลางวันแล้วนะฮะคือขึ้นมาบนเกาะเดี๋ยวเรากินข้าวกลางวันกันก่อนเลยเพราะว่าเที่ยงพอดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะกินอะไรกันบ้างนะ เมนูวันนี้เราสั่งอะไรกันบ้างครับ
ผัดไทยกุ้งสดค่ะ ขนมจีนปลาช่อน แล้วก็ยำหน่อกะลาบวกวุ้นเส้น
ยำหน่อก็นำหยอดหน่อกะลาไปเป็นไงฮะ
หน่อกะลา ยอดมะพร้าว
แต่ว่าเราพิเศษด้วยการอะไร
วุ้นเส้นเข้าไป
เพิ่มเส้น
เรามีโรคติดยำวุ้นเส้นแล้วก็มียังไม่ได้สั่งเป๊ปซี่
สั่งไปแล้ว
เอาเหรอ
เขายังไม่มาใส่
โอ้โหเป็น engineering แบบ
ตอนนี้เราได้ผัดไทยกุ้งสดแล้วนะครับอ่ะ พี่กรณ์รีวิวหน่อยฮะคลุกคลุกคลุก คลุกคลุกคลุก
หนูไม่ได้ทำความผิดอะไรนะ
คลุกคลุกคลุก คลุกไม่ใช่คลุกบีบมะนาวด้วยครับบีบมะนาว น่ากินมาก บีบมะนาวหน่อย แป๊บหนึ่งโอ้เข้าปากไปแล้ว เป็นไงบ้างคะ
แค่เหนียวเหนียวนุ่มๆไม่กินถั่ว
มาเดี๋ยวเรา เส้นนะ ก็เหนียวดีฮะ แต่ว่ากินแบบไทยมันต้องกินกับตะเกียบอะ
อืม อ่า
ครับตัวโตเลยครับเดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะ โอเค
ไม่โฟกัสละอ่ะโฟกัสละโฟกัสละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยไป เครื่องนุ่มมาก หอม อร่อยมากครับ
ชิมให้นะคะ
นี่เมนูต่อไปครับยำวุ้นเส้นหน่อฮะ
สัญญาว่าทริปหน้าจะไม่กินยำวุ้นเส้น
คือ เราจ่ายราคาเท่ากับยำประเภทอื่นนะฮะแต่ว่าเราเน้นวุ้นเส้น ซองละ5 บาท
อืม
น่าลองชิมหน่อยครับว่ารสชาติเป็นไง
นี่อันนี้หน่อ อันนี้คือหน่อมะพร้าว
หน่อมะพร้าวเดี๋ยวแป๊บนึงนะโฟกัสก่อนนี่คือหน่อมะพร้าวนะครับเล็ก
ตอนแรกคิดว่ามันคือมะม่วง
ๆเข้าไปแล้ว ไงฮะ
ให้อารมณ์เหมือน
อึ้งไป
นิดนึง
อารมณ์เหมือนอะไรฮะ
มียำวุ้นเส้นแล้วก็กินขิงอ่อนๆเส้นดูน่ากินมาก
เหรอ นี่รีวิวมันต้องคำโตๆอย่างงี้ นี่ เห็นนะ ลองเส้นออกกันแล้วนะฮะ อร่อย
เออ
คือ มันคือยำวุ้นเส้นที่หอมขิงอ่ะ
อืมอืม ให้บอกว่าเหมือนมีขิงอ่อน
นี่ เดี๋ยวเราเอาเครื่องตามมาหน่อยนะฮะนี่มีปลาหมึกด้วยนะ
ๆนี่ครับขอบคุณครับ
อร่อยอร่อย
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ต่อไป
ปลาช่อนปลาช่อน
น้ำยาปลาช่อน
อ่ะเข้าบ้านต่อเลย
พ่อบ้านต่อเลยนะครับ ต่อเนื่องนะครับ โอ้ใส่ผักมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ
มีไข่ด้วย
มีไข่มาด้วยนะครับ น้ำใบแมงลักเลยนะแล้วก็มีพวกผักดองนะครับ หอม หอมปลาช่อน ไม่เผ็ดเลยไข่กำลังดี อร่อยอร่อย บรรยากาศดีมากนะครับถ้าใครสนใจที่เกาะเกร็ดนะฮะร้านคุณแดงเนาะร้านแรกเลยครับเข้าจากเกาะมาชิมกันได้ครับ ตอนนี้เรากินข้าวเที่ยงกันอิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ คือขึ้นมาเกาะก็ไหว้พระกินข้าวนี่ก็หมดไปชั่วโมงแล้วนะ <laughs> ที่แรกว่าจะมาแบบสายหน่อยนะ โอ้โห ปรากฏว่าออกจากบ้านประมาณ10 โมงนะฮะ นี่จะบ่ายอยู่แล้วยังไม่ได้เที่ยวอะไรเลย ไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า บนเกาะเกร็ดมีอะไรบ้างนะ ไป พิธีกรพาเที่ยวด้วย
มาค่ะ
ไปค่ะ
จะเดิน
อิ่มไหม
อิ่มมาก
ตอนนี้ปลาช่อนหางปลาช่อนอยู่ที่ลูกกระเดือก
สวยมากเลย
เฮ้ยสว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 ย เฮ้ยสวยสวยจ้าบดี เอ้ยเก๋ดี เฟี้ยวเฟี้ยว ยาดมยาหม่องนะครับ
เออ ไอของหลวงพ่อกล้วยหลวงพ่อกล้วยถูก โอ้
นี่นะฮะก็จะมีของเล่นที่ค่อนข้างวินเทจหน่อยนะครับ นี่สำหรับที่เกาะเกร็ดนะฮะนี่ก็ชุดระบายสี
มีข้าวหมากด้วย เฮ้ย ขอจะเป็นขนมแบบว่า
อันนี้เป็นขนมโบราณนะครับ
โบราณ
ขนมโบราณนี่ตอนเด็กๆเนี่ยพี่นี่ไงกิน สูบบุหรี่
นี่แป้งงูเนี้ยน่ะไข่
15 บาทจ้าบุหรี่แมวดำสมัยเธอยังจำไม่ได้เหรอจ๊ะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่20เด็กนะหนุ่มอ่ะหลอกเด็กไปเลยอย่าไปหลอกใจน้องนะจ๊ะ
โอ้ นี่ไงคารมเต็มที่ นะครับ
จัง ดีกว่า
นี่นะ
เห็นไหม เห็นไหมคะ
ไม่ค่ะ สวยงาม
อันนี้อันเท่าไหร่คะ
10
ลูกอมอมยิ้ม
25 บาทจ้ะ
25
เอาอันหนึ่งค่ะ ก็กลางคืนเดี๋ยวนี้มันเป็นอะไรไม่รู้ไม่ยอม
ดอกไม้เทียมนะฮะสวยงามปิ่นโต เทียนหอม แล้วก็เครื่องปั้นดินเผานี่ไงไปใส่ลูกนี่เปล่าลูกแก้วครับ25 บาทสวยดีนะเก๋ดี
อันไหนนะอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้อันนี้เป็น ตรอกแห่งใหม่ในเกาะเกร็ดนะครับ สวยงามเลยมีที่ขายของฝีมือนะครับ
จ้า
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในว่ามีอะไรบ้างไปไกด์พาเที่ยวหน่อยเร็ว
เมื่อกี้ไกด์ไปช่วยเขาถ่ายรูปมา
ดีมากครับ
นี่จะเป็นเหมือนตอก
เราต้องช่วยเหลือนะช่วยเหลือผู้อื่น
ของกิฟช็อป
ไปมาดูซิมีอะไรบ้าง
เริ่มจากอันนี้ เก๋
หาเลสสักเส้นดีกว่าวันนี้ เมื่อวานไม่ประสบความสำเร็จกับการซื้อเลสนะครับ ถ่ายวิดีโออยู่ สติกเกอร์ ร้านกาแฟนะครับ ปั๊บ นี่นะครับร้าน น่ารักเฮ้ยด้านในมีแบบเหมือนร้านญี่ปุ่นด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันซิเป็นไง ชิลมากเลยนะครับ โอ้ยเป็นร้านอาหารนะครับด้านใน นี่มีตำอินดี้มีหอยแซบมีอะไรหลายๆอย่างเลยนะ นี่ร้านนี้ดูบรรยากาศสุดยอดเลยครับ ครับ ร้านกาแฟนะครับ โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับ นี่เกาะเกร็ดนั่นเนี่ย โมเดลมากนะครับ สวยนะครับ กาแฟไบเฮาส์ สวยงามมาก ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อครับไป นี่นะการทำขนม สดๆเลยครับ ขนมไข่ปลา ได้ครับ
ลูกตักให้ดูหน่อย
ขอบคุณครับ
เสิร์ฟด้วยไส้เผือกข้างล่างเป็นมันญี่ปุ่นทานทีละชิ้นนะร้านจ้าจ๋านะครับทีละชิ้นเท่านั้น
โอเค เราจะ
เริ่มเลย
โอเคครับ
ขอบคุณนะลงให้ด้วยนะลุงจะได้ขายได้ดีนี่น้องถ่ายรูปได้นะนี่มีร้านจ้าจ๋าก็มีชื่อนะ
อืม อืม ครับ
มีขนมมงคลต่างๆน้องก็ลงยูทูบก็ด้วยนะ
อืมได้ครับ
ลง TikTok ก็ด้วย อร่อยมาก
อืม
ร้านจ้าจ๋าทำจากไข่ไก่
อืม
ครับ
อร่อยจริง
ไส้เผือกข้างบนข้างล่างมันญี่ปุ่นทีละชิ้นนะ
โอ้ยอร่อยจริงๆ นี่เขาให้ชิมมา ลองไหม ไม่หวาน ไม่หวาน ลองชิม วับไง
ขนม
อืม มันเป็นไงครับ ตอนนี้เราเดินมาน่าจะครึ่งเกาะแล้ว รู้สึกยังไงกับเกาะเกร็ดบ้างเลย
สวยดีวินเทจดีค่ะ ของน่าซื้อ
ของกินเยอะมากนะ โดยเฉพาะถ้าใครมีปัญหาเรื่องความหวานเนี่ย ต้องระมัดระวังนะครับ เออ เออดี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 เลยดีเลย ดีเลย เออ โอ้โหเฮ้ยดีเลยดีเลยเอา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  รู้สึก มีความสุขจังเลยครับ มาเที่ยวเกาะเกร็ดนะ ทั้งอิ่มท้องอิ่มใจของกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ย แล้วของมันราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าที่นี่เนี่ยค่อนข้างแบบ เป็นกันเองนะ
ใช่สาวสวยให้มาคนเดียวนะคะเดี๋ยวพ่อค้าจะได้แจกฟรี
น่ารัก
ถ้ามาเป็นแสน
<laughs> แยกกันก็ได้ฮะ แยกกันเดินหน้าร้านนะพ่อค้าคารมดีมากนะครับ
<laughs>
โอเค ตอนนี้น่าจะเดินมาเกินครึ่งหนึ่งของเกาะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินกันต่อไปเรื่อยๆให้ครบเป็นมุมหลังจากที่เรา บอกว่าจะเดินรอบเกาะนะฮะ แล้วเราก็เช็คระยะทางจากแผนที่ดูว่าเราเดินไปถึงไหนของเกาะแล้วนะ ปรากฏว่าจากท่าเรือจากร้านที่เรากินข้าวเนี่ย มาถึงจุดนี้ประมาณ 25% ของรอบเกาะเองนะครับ ก็เลยสรุปว่าเดี๋ยวเราจะเดินกลับทางเดิมนะ แล้วก็เช็คดูแล้วว่าเส้นทางรอบเกาะเนี่ย ถ้าจะไปรอบเกาะก็คงต้องเช่าจักรยานนะครับ แล้วก็ มันไม่ได้มีแหล่งท่องเที่ยวเหมือนบริเวณหน้าเกาะนะฮะ ก็คิดว่าเรากลับทางเดิมน่าจะดีกว่านะ เรามานั่งพักกันก่อนนะครับ เป็นไงบ้างฮะ
นี่ค่ะร้านเช่าจักรยานอยู่ตรงหน้านี้
พี่กรณ์ หน้าทางท่าเรือเลยนะฮะ
แต่ไกด์ของเราพาเดินไปนู่น
ไปเจออีกทีนู่นในท้ายเกาะ
ไม่ได้ปั่นจักรยานนะคะเดี๋ยวต้องมาเอาของ
โอเค
สโลง เนี่ยในเรื่องฮอเจ้าอ่ะที่เขาเอา
สโลงที่เขาเอาไว้แบบนี่เหรอนุ่งอาบน้ำมันเหรอ
ใช่เขาก็เลยมานุ่งหมูมาใส่หมูเขาก็เลยเรียกว่าสโลง
อ๋อเหรอ เดี๋ยวลองดู
โอ้ย
ยินดีต้อนรับนะมากันแล้ว
แข็งอะ
มือเลย
นี่นะ
มาเป็นส่วนหนึ่งกันก่อนโยมนะทำบุญแล้วอย่าลืมทำทานนะมาเป็นเจ้าภาพกระเบื้องกันก่อนคุณโยมแผ่นละ 20 บาทนะเขียนชื่อได้เลยนะมีเบื้องบนกับเบื้องล่างนะ
เป็นไง ไม่เคยกินเหมือนกันเป็นไงรีวิวให้หน่อย
ก็
เบื้องบนก็คือพระแม่ธรณีเบื้องล่างก็คือนะเรียนเชิญเจริญพรได้เลยจ้ะแผ่นละ 20 บาทคุณโยมตอนนี้วัดกำลังพัฒนาดังนั้นญาติโยมก็เป็น
แป้งมัน เป็นแป้งอะ แล้วข้างในมันก็จะเป็นหมูสับรสชาติคล้ายๆขนมจีบอ่ะ
อืม
ส่วนหนึ่งในการบูชา นะหรือท่านใดมีกำลังทรัพย์กำลังปัจจัยจะมาแจกทานบารมีกับทางวัดนะก็ยินดีต้อนรับตัวเล็กมา
จะออกมา
อืม
นะ
มันจะเหนียวหน่อยนะฮะ
นะ
มันก็อร่อยอยู่
เป็นไงฮะ
อร่อยอยู่
มันอร่อยนะแต่ว่ามันอาจจะแอบเหนียวนิดนึง
ใช่
เดินเพลินๆนะครับ ได้ของขับมาเพียบเลย ไดโนเสาร์ด้วยนะครับ โอ้เงินเยอะเลย ตอนนี้เราเดินกลับมาก็ใกล้จะถึงที่หน้าเกาะแล้วนะครับหมดแรงอ่ะบอกเลย ได้ของเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเรา คงจะเดินทางกลับกันแล้วเนาะ ครับก็สนุกมากเลย กับเกาะเกร็ดนะครับ ของเก๋ๆเยอะของกินอร่อยเพียบเลยนะครับถ้าใครสนใจก็แวะมาได้นะครับเกาะเกร็ดนนทบุรี ใกล้ๆกรุงเทพครับ